อ่ะขอกลับสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนครับพี่น้องแฟนบ้านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง มื้อนี้แอดเองนำพาแฟนคลับแฟนช่องมาแสดงความดีใจกับ ยายฝันแม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี เลขหน่อยหางพร้อมพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทาง ให้มาบ่เคยเกินสี่หางหาหางก็แจพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของเรา รูปแบบแนวทางวันนี้ ก็ดีใจนำเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี มาแสดงความดีใจนำเพิ่นนำหลักการได้ยินข่าวว่าติดต่องวดให้เลย รูปแบบแนวทางเป็นเลขสูตรแล้วแบบนี้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นปักเพิ่นเฮ็ดจังไดบุของเพิ่นสูตรของเพิ่นเนาะ แต่ว่ารอบที่ผ่านมานี่พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางความฝันของเราครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขสี่หางขอหลอนั่นนี่แหละ เลขบ่เคยหลายตัวจักเสียพี่น้อง เอฟ ซี แต่แต่เคยเราให้มากก็ได้บ่เกินสามหางสี่หาง อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี กันนากดติดตามรอไว้รูปแบบแนวทางของยายฝันแม่นหรือว่ายายล่วงครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ รูปแบบแนวทางรอบที่ผ่านมาแปดหนึ่งแปดสองแปดหกแปดแปด สี่คู่คอโลครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็ ได้ยินข่าวว่าสิมี แนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไว้นำ เพราะว่า ขยับเข้ามาอีกพี่น้อง เอฟ ซี ยอมือเข้ามาอีกวันนี้ก็จะเหลืออยู่สิบกว่าวัน รูปแบบแนวทางกะ เสือไปว่าไปจากับ ยายล่วงฝันแม่นพี่น้อง เอฟ ซี สอบถามแล้วนำแล้วฝันไปกันเลย พี่น้อง เอฟ ซี คนผู้นี้ฝันทาฝันเนี่ยโอ้โทโท เตรียมเฮ่ได้เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อวานนี่คือกันเบิดบ้านพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางแล้วไปหอดใจแล้วก็บอกสู่เขาฟังว่ารูปแบบแนวทางความฝันเราเป็นจังซี่แหละ ก็คือพี่น้อง เอฟ ซี เห็นกันสุกูสุคนนั่นแหละเราบ่แพงเลขรูปแบบแนวทางของเราก็ได้ ผู้ใดหาได้ก็ไปหาเราว่า มีหน้าที่บอกคือบอกโอเคนะพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ มาลุ้นกันรูปแบบแนวทางยายฝันแม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี มีแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดไปนำจะอย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่แน่ๆอย่าลืมฝากกดติดตามไว้พี่น้อง เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเปิดเข้ามาเห็น กดติดตามรอไว้รูปแบบแนวทางของยายร่วงฝันแม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นอีหลีครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่งวดติดติด สี่งวดติดติดบนทะลุจักเถื่อแต่ว่างวดแรกมาออกช่องกระแตกดังเต็มรถพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็น่าสนใจรูปแบบแนวทางของยายร่วงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สวัสดีเจ๊ลวงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีเจ๊ลวงครับพี่น้อง เอฟ ซี มาแสดงความดีใจนะแปดแปดพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี โอ้ยแขนเป็นแขน ใครให้เลขหลายหางเถอะปะ
เลขหลายหาง
เออหรือว่าอยู่แค่นี้
บ่บ่บ่เกินห้า
โอ้ นี่แหละพี่น้อง
บ่เกินห้าเพราะว่าเลขนี่เขาจะเอาเป็นเลขสูตรมาประกอบกับเลขฝัน ซึ่งเป็นเลขที่แบบเฮ็ดสูตรแล้วก็เอาไปเอาไปเสี่ยงเนาะไปไปนอนเสี่ยงแต่เอาไปเอาไปเสี่ยงฝันจังซี่นะ
เออ เออ
แล้วเขาก็ไปขอเพิ่นเขาก็ไปขอขอเพิ่นแล้วเขาก็เอาไปนอนเสี่ยงฝัน แล้วก็อ่าเขาจะมีเลขสูตรตัดดับก็คือตัวใดมันดับเขาก็ตัดออกจังซี่
อ๋อ
มันสิเหลือบ่เกินห้าหางสำหรับที่แบบที่หลายที่สุด
โอ้ย เนี่ยนี่มันก็ชั่วกว่ากันเนาะ ชั่วกว่ากัน
แม่นก็คือถ้าถือก็คือถือหลายเลย ถ้าบ่ถือก็
อืม
<laughs> งวดหน้าเขาก็ทบใหม่
เออ
เออ ถ้าเขาบ่ถืองวดหน้าเขาก็ทบใหม่บ่แม่นแบบ หรือแล้วเขาบ่ทบมันก็ก็จะได้ทุนคืนยังมีกำไรอยู่ในงวดหน้าซึ่งมันก็หลุดอะนานๆมันจะหลุดทีหนึ่งจังซี่หั้นนะ
มันเกิน อืมเดินเดินยาวมาแล้วพี่น้องสามงวดสี่งวดเลยเด้
แม่น
เนาะ
มันสูตรนี้ตั้งแต่นี่มาแต่เขาเปลี่ยนสูตรนี้มาก็คือเดินยาวมาสี่ห้างวดแล้ว
ปัดตัว
สี่ห้างวดแล้วงวดบางหันงวดที่ห้าแล้ว
อืม
คือจริงๆอ่ะคืองวดบางหันเนี่ยเขาใส่เขาน่ะสูตรเขามาได้แปดแล้วนะ แล้วเขาก็มาฝันวนฝันเวียนแต่เลขแปดเขาก็เลยแบบใจเขามักอยู่แล้วหนนะแปดน่ะก็เลยแบบ
ฝันว่าอิหยังกับผ้าแบ่งเครื่องตีแล้วแบ่งอิหยังกับ
ฝันรอบแรกอ่ะฝันรอบแรกมื้อแรกเลยที่ที่เขาฝันในงวดบางหันอ่ะคือเขาฝันว่าเขาแข่งกีฬานั่นแหละเออ
เออเออ
ฝันว่าแข่งกีฬานั่นแหละแล้วบัดนี้ มีแข่งกีฬากรรมการน่ะรถจังไดจับไม้ขึ้นมาประกาศว่า อันนักกีฬาวิ่งผลัดแปดคนลงสนามได้ว่าซั่น ข้อยก็ว่าเอาวิ่งผลัดอีหยังสิมีฮอดแปดคนแม่นบ่ในความคิดนั่น
เออ
กรรมการบอกว่ากติกาใหม่ให้แล่นแปดคน
เออ
ก็คือก็เลยแบบคือในความนั้นเขาก็ตีเป็นว่าเลขต้องวิ่งแปดอยู่แล้วแม่นบ่เออเลขต้องวิ่งแปดอยู่แล้ว
เออแม่นแม่น
ที่นี่อันที่เขามามามักอันแปดหนึ่งแปดสองคือกรรมการเขาก็บอกว่า อันให้แค่รางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สอง บ่มีรางวัลที่สาม
อืม อืม
อืม เขาก็เลยคิดว่ามันเป็นแปดหนึ่งแปดสองแต่ว่าหันด้วยว่าก็สิมาถือหลายหัน คิดไปด้วยความว่าสิโชคหรือเปล่านี่แหละเขาก็เลยคิดไปว่าเฮ้ย ถ้าเป็นแปดสองหรือมันจะเป็นแปดสองโตอย่างเงี้ยนะเออก็เลยก็เลยซื้อแปดแปดไว้หลายอย่างเงี้ยนะแปดแปดสองแปดนี่คือ
อืม อืม
ถ้ามาสองแปดกับแปดแปดนี่คือมันมันเทียบเทียบกันอยู่แล้ว
แต่ปานนี้ก็ถือเบิดบ้านอยู่
แม่นแต่นี่ก็ถือเบิดบ้านเบิดเมือง
อืม เลขเพิ่นบ่หลายหางพี่น้อง เอฟ ซี
มาฝันรอบที่สองกะฝันว่าเอ่อฝันย่ำใกล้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 ๆโค้งสุดท้ายแหละมาฝันย่ำว่าเพิ่นพาไปแห่พระ
เออ เออ
พระประธานองค์อยู่ในวัดเนี่ย คือตอนเพิ่นขนมาเนี่ยมันเป็นสี่ท่อนแม่นบ่
เออเออ
มันเป็นสี่ท่อน ที่นี่ เพิ่นสิพาไปแห่น่ะเพิ่นละว่าสี่ท่อนมันขึ้นรถบ่ได้ เออคันสี่ท่อนน่ะเอาขึ้นรถบ่ได้ต้องทอนลงอีกต้องต้องต้องหั่นลงอีกเพิ่นก็เลยหั่นท่อนคอท่อนเอิกแขนแขนแล้วก็อ่าท่อนลำตัวแล้วก็ท่อนหน้าตักแล้วก็ขาสองขา
เออ
เป็นแปดท่อน
เออ
จักว่าสิเอาขึ้นรถได้ว่าซั่น
แปดแปด
ก็เล มั่นใจว่าจังได๋
โอ้
กับแปดมาบนนี่ล่ะแปดแปดแปดสองนี่ล่ะเฮาในความคิดเฮาหั่น
เออ ถ้าผู้ใดไปวิ่งนี่ได้เฮ่เลย
แม่น
นี่บลอดเลยสองตัวเขาโหลเลย
เออ ไปไสบ่ได้
อืม
ไปไสบ่รอดเพราะว่าแปดจังได๋ก็แปดอยู่เดียวพอฝันยามใดก็วนเวียนไปอยู่แปด
อืม อืมดีใจนะเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือรูปแบบแนวทางของเราลงรอบที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องฮะจับเบิ้งนี่พี่น้อง เอฟ ซี สี่หางขอหล่อเท่านั้นเด้เลขบ่หลายตัวพี่น้อง
อันนี้
เอฟ ซี ของเราน่ะอเหาะอยู่เลขบ่เคยหลายตัวจักเทื่อแล้วว่ะถือเบิดบ้านแต่ซ้ำนี่ก็ถือเบิดบ้านเด้ออ่ะดีใจนะเพื่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ออกช่องงวดแรกเท่ทั้งต่ำรถพี่น้องบ่ธรรมดา
มื้อเช้านี้พี่น้องก็มาถามข่าวว่า อันมักแปดหลายๆได้หลายปานใดซั่นเอาก็ได้พอสมควรอยู่หั่นล่ะ
<laughs>
เออได้พอสมควร อัน
สม
บ่ถึงหกหลักดอกบ่ถึงหกหลักดอก เพราะว่าปกติแล้วเขาก็บ่ได้ซื้อเลขทุ่มเทปานนั้นนะซื้อพอได้ใช้ได้กินได้อยากในชีวิตประจำวันได้ส่งงวดรถงวดลาจังซี้
เออ เออ เออเออเออ
อืม
โอ้ดีใจน้ำเพื่อนพี่น้อง
ก็บ่บ่ได้ บ่ได้อันฮอด
อืม
หกหลักดอกได้ห้าหลักก็เอาละเนาะพี่น้อง
โอ้ยดีใจครับวันนี้
บัดนี้อัน
วันนี้ต้องวัดไปจังไหนคือว่า
ต่องวดนี่เมื่อคืนนี่นี่ฝันแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้มั่นใจดอก
เออเอาฝะ
แต่ว่าเอาเอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้แต่เบิงเอาไว้แต่เบิงเอาไว้เอาไว้แต่พิจารณาเป็นฝันต่องวด
แม่นแม่น เออ เออ
ในฝันน่ะฉันว่าแบบเก้าต้องมาน่ะ
เออ
เออเก้าต้องมาตามตามในฝันนะแต่ว่าอันนี้ยังบ่ได้แน่ใจเพราะว่า มันเป็นฝันที่แบบแจ้งแล้ว
เออ
มันแจ้งแล้วตื่นขึ้นมาคือฟ้าแจ้งจังปางแล้วหกโมงแล้วจังซี้น่ะมันละบ่แม่นฝันในตอนตอนอ่าตอนก่อนสิแจ้งในช่วงตีสามตีสี่อันนั้นคือฝันแม่น
อืม
แต่ว่าอันอันนี้เนี่ยคือสะดุ้งตื่นขึ้นมาคือเปิ้นเพิ่นเปิดหอกระจายข่าวแล้ว
เออ
ก็เลยบ่ทันได้มั่นใจดอกแต่ว่าคิดว่าเก้าน่ะมา
เอาลองไปเสี่ยงฝันซะก่อนเนาะ
เพราะว่าเก้ามาแน่นอนรถงวดนี้น่ะสิบหกพฤษภาคมเนี่ย
อืม อืม
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งว่ามันไปชนสูตรผู้ใดบ่
เออ
หรือมันบ่บ่ชนกะลองหาตัวจับเบิ่งก่อนจับเบิ่งเล่นๆก่อนนะเดี๋ยวจังใดเขาก็จะมาเอามามาพิจารณาให้อีกรอบนึงให้ให้เขามั่นใจก่อนเพราะว่าอันนี้เขาบ่ได้ตั้งใจแล้วเขาก็บ่ได้ขอบ่ได้อิหยังเพิ่นปกติแล้วถ้าสิสันสิเสี่ยงเลขหรือสันสิขอเลขสันสิขอก่อน
เออ อืม อืม เออ
ก่อนจะนอนฉันก็ไหว้พระแล้วฉันก็ขอ
อืม
แต่อันนี้เมื่อคืนนี้บ่ได้ขอดอกแต่ว่าฝันมันคร่าวๆตามนั่นแหละคือว่าเหมือนจะมีเลขเก้าเนี่ยเก้าเนี่ยจะมาค่ะเดี๋ยวจะ
อืม อืม
มาแจ้งข่าวผ่านช่องลุงแหล่คือเก่าเก็บไว้พิจารณากันก่อน
อืม เก้า เออเอาไปก่อนเลขวิ่งไปก่อน
แมน
แล้วพี่น้องถามมิตัวมากก็เอาจับใส่บนก่อน
แมนค่ะ
อืมไปยังกอบช่องหน้าเพจติดตามทางหน้าทางไหนก่อนช่องทางหน้าเพจนะ
ถ้าติดตามยายหลวงก็ติดตามได้ทั้งช่องทางแนวทางชาแนล
เออ
เอ่ออันนี้เป็นช่องหลักของเขาส่วนช่องสำรองที่เขาเพิ่งเปิดก็คือเป็นช่องยายหลวงอ่ะคือยายหลวงเองเลยคือยายหลวงช่องสำรองเพราะว่าช่องหลักเขาก็คือปิวพี่น้องปิวปิวคือ
เออเออ อืม เป็นหน้าหน้าเฟซหรือหน้าเพจ
เป็นนานาเพจค่ะเป็นนาเพจค่ะ
อืม ยายหลวงชาแนล
แนวทางชาแนล
อ๋อแล้วก็ยายล่วงคือ
แม่นค่ะ
อ๋อ
ก็คือยายหลวงอีกช่องหนึ่งเป็นช่องสำรอง
อ่ะ ฝากกดติดตามท่านหน้าช่องเพิ่นน้ำในพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วจะรูปแบบแนวทางทั้งทีมงานบ่ได้มาตาม พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เห็นทางหน้าช่องเพิ่นนำพี่น้อง เอฟ ซี ก็กดติดตามหน้าช่องเราไว้นำ
ค่ะ
อ่าขอบคุณขอบคุณพี่น้องยายล่วงฝันแม่นครับพี่น้อง
ค่ะค่ะโชคหมานกันทุกคนเด้อ
เอฟซี อ่าขอบคุณขอบคุณครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝันว่าได้เก่ามาก่อนแล้วตัวหนึงพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง มักตัวใดจับใส่ทันทีครับพี่น้องไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เป็นคนฝันแม่นพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปกดติดตามทั้งหน้าช่องเพิ่นไว้นำพี่น้อง เอฟ ซี เนาะหลังจากทีมงานบ่ได้มาตามพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เห็นทั้งหน้าช่องเพิ่นนำรูปแบบแนวทางของยายล่วงฝันแม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดเก้าเม็ดเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาตัวจับหาตัวใส่ หาโชคหาหมานงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้อง เอฟ ซี แอดเองขออนุญาตลาลงครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ